สัทธาอันว่าพระศาสดา ยัตตวาทรงทราบแล้ว ตสาเทวิยาอาคมนะภาวัง ซึ่งความเป็นคืออันเสด็จมาแห่งพระเทวีนั้น ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย นิสินนาผู้นั่งแล้วสันติเกในสำนัก อัตโนของพระองค์ณปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏ ยถาโดยประการใด อากาสีได้ทรงกระทำแล้ว เอวังโดยประการนั้น สาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้นั้น คัจฉันตีเสด็จไปอยู่คัจฉันตีเสด็จไปอยู่ ทิสวาทรงเห็นแล้ว นิขันตรัสมิโย ซึ่งพระรัศมีอันซ่านออกแล้วทั้งหลาย สรีระโตจากพระสรีระสัตถุของพระศาสดา จินเตตวาทรงดำริแล้ว ตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียว อุปสังกมิตวาเสด็จเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา วันทิตวาถวายบังคมแล้วทิตาประทับยืนอยู่แล้ว เอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ปุจฉิทูลถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหากัปปิโน อันว่าพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ นิขันโตเสด็จออกไปแล้วอุทิสะเจาะจงตุมเหซึ่งพระองค์ โสราชาอันว่าพระราชาพระองค์นั้น อาคโตมันเยเห็นจะเสด็จมาแล้วเอถะฐาเนในที่นี้ โสราชาอันว่าพระราชาพระองค์นั้นวสติย่อมประทับอยู่กหังฐาเนณที่ไหน ตุมเหอันว่าพระองค์ทัสเสถะขอจงทรงแสดงนางราชานัง ซึ่งพระราชาพระองค์นั้นอัมหากังปิแม้แก่หม่อมฉันทั้งหลายอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิติว่า ตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย นิสีทถะจงนั่งตาวะก่อน ตุมเห อันว่าเธอทั้งหลายปสิสถะจักเห็นตังราชานัง ซึ่งพระราชานั้นอิทะฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียวอิติดังนี้ ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นสัพพาปิแม้ทั้งปวง ตุทาจิตาเป็นผู้มีจิตยินดีแล้วหุตวาเป็น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายนิสินนานั่งแล้วปสิสามะจักเห็นสามิเกซึ่งสามีทั้งหลาย อิทะฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียวอิติดังนี้ นิสีทิงสุนั่งแล้ว สัทธาอันว่าพระศาสดากเถสิตรัสแล้วอนุปุพีกถัง ซึ่งอนุปุพีกถา เทวีอันว่าพระเทวีอโนชาพระนามว่าอโนชา สปริวาราผู้เป็นไปกับด้วยบริวารปาปุนิบรรลุแล้ว โสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผล เทศนาวสาเนในการอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา มหากัปปินะเถโรอันว่าพระมหากัปปินะผู้เถระ สุนันโตฟังอยู่ธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนา ภควตาตาสังอิทธินังวัตถิตัง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้เจริญแล้วแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้น สปริวาโรผู้เป็นไปกับด้วยบริวารปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตัง ซึ่งพระอรหัต สหกับปฏิสัมพิทาหิ ด้วยปฏิสัมพิทาทั้งหลาย ตัสมิงคเนในขณะนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา ทัสเสสิทรงแสดงแล้วเตภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปัตเตผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัต ตาสังอิทธินังแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้น กิระได้ยินว่าจิตตังอันว่าจิต ตาสังอิทธินังของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น เอกักคังเป็นธรรมชาติมีอารมณ์เดียวเป็นเลิศพระเวยะพึงเป็นนะหาไม่ได้ ทิสวาเพราะเห็นสามิเก ซึ่งสามีทั้งหลายอัตโนของตน กาสาวะทะเรผู้ทรงไว้ซึ่งผ้ากาสาวะ มุนดะสีเรผู้มีศีรษะอันโล้น ตาสังอิทธินางอากตักคเนเอวะ ในขณะแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วนั่นเทียว เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้น ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นณสกุเนยุงไม่พึงอาจปัตตุงเพื่ออันบรรลุ มัคคะพลานิซึ่งมรรคและผลทั้งหลาย ตัสมาเพราะเหตุนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา ทัสเสสิทรงแสดงแล้วเตภิกขู ซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปัตเตผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ ตาสังอิทธินางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้น ตาสังอิทธินางอจลัสสัทธายะปฏิทิตะกาเล ในการแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นตั้งอยู่เฉพาะแล้วในศรัทธาอันไม่หวั่นไหว ตาปิอิทิโย อันว่าหญิงทั้งหลายแม้เหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วเตภิกขู ซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วันทิตวาไหว้แล้วปัญจปฏิติเตนะ ด้วยอันตั้งไว้เฉพาะซึ่งองค์ห้า วัตวากล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปพชิตากิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิตตุมหากังของท่านทั้งหลายปัตตังถึงแล้วมัตถกังซึ่งที่สุดตาวะกรอิติดังนี้ วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ทิตายืนอยู่แล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ยาจิงสุทูลขอแล้วปัปพชังซึ่งการบวช เอกเจ อาจริยาอันว่าอาจารย์ทั้งหลายบางพวก วัฏันติย่อมกล่าวอิติว่า กิระได้ยินว่า เอวังวจเนครั้นเมื่อคำอย่างนี้ ตาหิอิทิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว สถาอันว่าพระศาสดาจินเตสิทรงดำริแล้ว อาคมนังซึ่งการมาอุปละวันนายะ แห่งพระเถรีชื่อว่าอุบลวรรณาอิติดังนี้ปณะก็สถาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายคันตวาไปแล้วสาวัตถิง สู่พระนครชื่อว่าสาวัตถีปภัชทะจงบวชภิกขุนูปัสเย ในที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณีอิติดังนี้ ตาอุปาสิกาโยกะอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้น ตาอุปาสิกาโย อันว่าอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้น จระมานาเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริก อนุปุเพนะตามลำดับ มหาชเนนะอภิหตะสักการะสัมมานา ผู้มีสักการะและสัมมานะอันมหาชนนำไปเฉพาะแล้ว อันตรามเคในระหว่างแห่งหนทาง คันตวาไปแล้วมัคคังสิ้นหนทาง วีสติโยชนะสติกังอันมีร้อยแห่งโยชน์20เป็นประมาณ ปะทสาวะด้วยเท้าเทียวปปชิตวาบวชแล้วภิกขุนูปัสเย ในที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณี ปาปุนิงสุบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ สถาปิแม้อันว่าพระศาสดาอาทายะทรงพาเอาแล้ว ภิกขุสหสังซึ่งพันแห่งภิกษุ อาคมาสีได้เสด็จไปแล้วเชตวนัง สู่พระวิหารชื่อว่าเชตวัน อากาเสนะเอวะทางอากาศนั่นเทียว สุทางได้ยินว่าตัตระภิกขุสุ ในภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหนา มหากัปปิโน อันว่าพระมหากัปปินะอายสมาผู้มีอายุ อุทาเนนโตวิจรติ ย่อมเที่ยวเปล่งอยู่อุทานังซึ่งอุทานอิติว่าอโหโอสุขังอันว่าสุขอโหโอสุขังอันว่าสุขอิติดังนี้ รติฐานะที่ว่าฐานาทีสุฐาเนสุ ในที่ทั้งหลายมีที่เป็นที่พักในเวลากลางคืนและที่เป็นที่พักในเวลากลางวันเป็นต้น ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสุงกราบทูลแจ้งแล้ว ภควโตแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากัปปิโน อันว่าพระมหากัปปินะ อุทาเนนโตวิจรติย่อมเที่ยวเปล่งอยู่อุทานังซึ่งอุทานอิติว่าอโหโอสุขังอันว่าสุขอโหโอสุขังอันว่าสุขอิติดังนี้ โสมหากัปปิโน อันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะนั้นกเถติมันเย เห็นจะย่อมกล่าว อารพะปรารภ ราชสุขังซึ่งความสุขในความเป็นแห่งพระราชาอัตโนของตนอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดา ปุคลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้เรียกมาแล้ว ตังมหากัปปินังซึ่งพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะนั้น ปุชีตรัสถามแล้วอิติว่า กัปปินะดูก่อนกัปปินะ กิระได้ยินว่าตวังอันว่าเธอ อุทาเนสิเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทาน อารพะปรารภกามสุขังซึ่งความสุขในกามราชสุขัง ซึ่งความสุขในความเป็นแห่งพระราชาสัจจังจริงหรืออิติดังนี้ โสมหากัปปิโนอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะนั้น อาหากราบทูลแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ชานาติย่อมทรงทราบ ตังสุขังอารพะอุทานภาวังวา ซึ่งความเป็นคืออันเปล่งปรารภซึ่งสุขนั้นหรือ ตังสุขังอารภะอนุทานะภาวังวา หรือว่าซึ่งความเป็นคืออันไม่เปล่งปรารภซึ่งสุขนั้นเมแห่งข้าพระองค์อิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุตโตอันว่าบุตรมะมะของเรา อุทาเนติย่อมเปล่งอุทานังซึ่งอุทาน อารภะปรารภกามสุขัง ซึ่งความสุขในกาม รัชสุขังซึ่งความสุขในความเป็นแห่งพระราชานะหาไม่ได้ปณะแต่ว่าธรรมปีติ อันว่าความอิ่มในธรรมอุปัชติย่อมเกิดขึ้น ปุตตสะแก่บุตรเมของเรา โสมมะปุตโต อันว่าบุตรของเรานั้นอุทาเนติย่อมเปล่ง อุทานังซึ่งอุทานเอวังอย่างนี้ อารภะปรารภ อมตะมหานิพพานัง ซึ่งอมตะมหานิพพานอิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้อิติว่า บุคโลอันว่าบุคคล ธรรมปีติผู้อิ่มเอิบในธรรม เจตสามีใจ วิปสันเนนะอันผ่องใสแล้วเสติย่อมอยู่สุขังเป็นสุข ปัณฑิโตอันว่าบัณฑิตรมติย่อมยินดีธัมเมในธรรม อริยปเวทิเต อันพระอริยเจ้าประกาศแล้วสทาในการทุกเมื่ออิติดังนี้